สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเก็บหอยนางรมเด้อค่ะ หอยนางรมตัวใหญ่ๆ ตัวอ้วนๆ นะคะ
เบื่อไปน้อจ้า เห็นกันยามใดก็มีแต่พาไปหาอยู่หากิน ไปม่วนๆ จ้า หาม่วนๆ ฮอดแล้วค่ะ หม่องเก็บหอย แต่ว่าลมแฮงแฮงจ้า ลมแฮงคักแฮงแน่จ้า ฟ้าวหาเลยจ้า เดี๋ยวน้ำสิขึ้นก่อน
พ้อแล้วค่ะพี่น้อง นี่ หอยนางรม หอยนางรม พ้อแล้วจ้าตัวหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ
พ้ออีกแล้วจ้า เก็บใส่ถังเลยจ้า
นี่ พ้อแล้วค่ะ ตัวกำลังดีนะคะ ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ นี่ จะสองตัวแล้ว นี่จ้า ยืนสิระวังรถแล่น
นี่อีกตัวหนึ่งจ้า ปีนขึ้นมา นี่นะหอยค่ะ สีบ่คือหอยเด้อค่ะ สีคือหิน ปีนขึ้นมา หอยจ้า จักหินจักหอย ตาลายไปหมดแล้วจ้า หาบ่ดีนี่บ่ได้กินเด้อค่ะ คือกันคัก หินกับหอย แกะสดๆ กินริมหาดเลยจ้า มื้อนี้เตรียมน้ำจิ้มไปพร้อมจ้า แกะแล้วแล้วก็ราดน้ำจิ้มเลยจ้า ราดสองช้อนไปเลย แคะๆ จักหน่อยจ้า มันติดกันอยู่ บ่ทันได้แคะออก แคะแล้วก็ล้างน้ำจักหน่อยเด้อค่ะ บ่ซั้นมันสิเค็มคักโพด นั่นนี่ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บค่ะ แซ่บๆ จ้า มีไผอยากนำบ่น้อจ้า แคะๆ จักหน่อยจ้า ยังติดเปลือกหอยอยู่ แคะแล้วแล้วก็เตรียมราดน้ำจิ้มเลยค่ะ ราดไปเลย หนึ่งช้อน สองช้อน เตรียมซดเลยค่ะ ช่างกล้องบอกให้ซูมก็ซูมให้ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ซดเลยค่ะบาดเนี่ย แซ่บปานหยัง
แซ่บๆ จ้า
ล้างเลยค่ะ แป้งถูออก เศษดินเศษหิน แล้วเราค่อยมาแกะ ตัวพอดีมือเลยค่ะ เทียบกับฝ่ามือ พอดีค่ะ บ่ใหญ่บ่เหนียว กำลังแซ่บ ล้างเรียบร้อยแล้วก็ได้ประมาณนี้ล่ะจ้า แล้วแล้วกินข้าวนำกันเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ